จามเจาะข่าวในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง สาม ประเด็นที่ตอนนี้โลกออนไลน์กำลังสนใจและพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นแรกนั่นก็คือไวรัสโคโรนาที่ตอนนี้หลายคนกำลังเป็นห่วงสถานการณ์ในประเทศไทยที่กำลังเพิ่มขยายมากขึ้นและอาจจะมีผู้ติดเชื้อที่มากกว่าเดิม แต่ในเรื่องร้ายๆเนี่ยเรายังมีเรื่องดีนะคะ เพราะว่าทางการแพทย์ของไทยเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยประเทศไทยสามารถรับมือได้ป้องกันได้ แล้วก็มีแนวทางให้รักษาให้หายได้แน่นอนค่ะ จะมีแนวทางแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ประเด็นที่สองนั่นก็คือ เกิดเหตุยิงสนั่นกันภายในห้างสรรพสินค้าย่านนทบุรีนะคะ ซึ่งก็สร้างความแตกตื่นแล้วก็ตกใจให้กับผู้ที่มาเดินเล่นภายในห้างสรรพสินค้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงและวันนี้เรามีคลิปเหตุการณ์มาให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายมาที่ข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือหนุ่มซันนี่ดาราสุดฮอตขวัญใจสาวๆหลายคนเลยก็ว่าได้นะคะ เขาได้ออกมาเผยมุมมองเกี่ยวกับเรื่องที่ ร้ายแรงกว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยก็คือการบูลลี่ ซึ่งเขาก็จะมามีการพูดคุยแล้วก็จะมาบอกว่าการบูลลี่ของคนไทยเนี่ยเป็นยังไงและเกี่ยวข้องยังไงกับไวรัสโคโรนาเดี๋ยววันนี้เราจะไปชมกันนะคะ ติดตามทั้งหมดได้ได้ในจามเจาะข่าวนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจามเจาะข่าวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับ วี เจ พุดดิ้ง พัชรินทร์กันทราชค่ะ ซึ่งข่าวแรกในวันนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังเป็นห่วงแล้วก็หวาดกลัวกันอย่างมากเลยสำหรับสถานการณ์ไวรัสโคโรนาตอนนี้ที่หลายคนแตกตื่นแล้วก็ตกใจเพราะว่าในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ย เชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยได้แพร่กระจายไปสู่หลายๆพื้นที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มียอดของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ติดเชื้อมากจนน่าตกใจเท่าๆกับต่างประเทศนะคะ วันนี้ข่าวโคโรนาของเราเนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวทางการรับมือของประเทศไทยที่ทางการแพทย์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่าไวรัสโคโรนาประเทศไทยสามารถรับมือได้ป้องกันได้ และที่สำคัญเขายังพยายามหายาต้านไวรัสชนิดนี้ แล้วก็ทำการ ค้นคว้าวิจัยเป็นที่สำเร็จแล้วด้วยนะคะ สถานการณ์ไวรัสโคโรนาตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่น่าห่วงของหลายๆพื้นที่เลยก็ว่าได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีตั๋ว ไปต่างประเทศในราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเที่ยวโดยที่ไม่ได้สนใจสถานการณ์ไวรัสหรือโรคระบาดชนิดนี้ที่กำลังเป็นที่ร้ายแรงของหลายๆประเทศเลย พอกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยก็มีการปกปิดอาการว่าไม่ยอมรับว่ามีอาการป่วยนะคะ จนพบตรวจเชื้อแล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อของไวรัสโคโรนาซึ่งหลายคนที่ไปกลุ่มเสี่ยง หลายๆประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ จนทำให้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมีการแพร่กระจายเป็นวงกว้างของประเทศไทยเลย หลายๆจังหวัดเลยก็ว่าได้ และล่าสุดเนี่ย ประเทศไทยของเราแพทย์ไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะค้นพบแนวทางรักษาไวรัสชนิดนี้ได้นะคะ ล่าสุด ดอกเตอร์สุภาพร วัชระพฤกษาดีนักเทคนิคการแพทย์ รองหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของไวรัสชนิดนี้ว่าเธอสามารถถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสสายพันธุ์ใหม่สุดอันตรายตอนนี้ได้สำเร็จแล้ว และในตอนแรกที่โรคเริ่มระบาดเนี่ยทางเราก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยกับค้างคาวหลายๆชนิดเลย พบว่า มีเชื้อโคโรนาจริงแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยทำการเปรียบเทียบกับผลวิจัยของทางประเทศจีนด้วยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าค้างคาวทุกตัวเนี่ยจะติดเชื้อชนิดนี้เหมือนกันนะคะ โดยเชื้อที่พบจากค้างคาวนั้น เรายังไม่สามารถระบุได้ว่าเข้าสู่ทางคนมาได้ยังไงในตอนแรกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีตัวแบบเหมือนเป็นตัวกลางอย่างอื่น เพราะว่า มนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้สัมผัสค้างคาวโดยตรง อาจจะเป็นเหมือนแบบว่างูกินค้างคาวที่ติดเชื้อ แล้วคนกินงูต่ออาจจะเป็นตัวกลางที่ทำให้เข้าสู่คนได้นะคะ ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยคือผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอ พอร่างกายอ่อนแอเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราก็จะต่ำไปด้วยทำให้เชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยเหมือนเข้ามาได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีกำลังมากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องร้ายๆที่ ไวรัสโคโรนากำลังระบาดเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องดีนั่นก็คือโอกาสหายเนี่ยมีมากขึ้นหลังจากที่ค้นพบสูตรยาต้านนะคะ ซึ่งก็ยาต้านชนิดนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน แล้วก็การรับมือของแต่ละคนด้วย ยาชนิดนี้เนี่ยมีส่วนผสมของยาต้านไวรัสหลายๆชนิดรวมกันนั่นก็คือยา เอช ไอ วี และยาแก้หวัดนั่นเองที่อาจจะมีโครงสร้างที่เข้าไปยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้เหมือนกันนะคะ เป็นการเหมือนนำยาเก่าที่เคยค้นพบแล้วเนี่ยนำมาผสมเป็นตัวยาใหม่ แต่ไม่ได้แปลว่าหลายๆคนหรือทุกคนจะสามารถนำยาชนิดนี้เนี่ยมาผสมแล้วก็รับประทานเองได้นะคะ ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ด้วยนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่า หลายๆคนตอนนี้วิตกกังวลนะคะ ซึ่งแพทย์ก็ออกมาบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลกันเกินเหตุ แต่สิ่งที่เราควรจะทำณเวลานี้ก็คือควรป้องกันตัวเองไว้ระดับหนึ่ง เพราะเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยรับมือได้ป้องกันได้ แล้วก็สามารถมีแนวทางให้รักษาให้หายได้แน่นอนเองนั่นแน่นอนนั่นเองค่ะ ก็หลายๆคนนะคะ ก็เบาใจขึ้นสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ที่ทางแพทย์ออกมาบอกแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่การที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยเราควรสวมหน้ากากอนามัยป้องกันด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่ได้เพียงแค่ไวรัสโคโรนาอย่างเดียว เพราะว่าฝุ่นประเทศไทยตอนนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ เป็นการป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันผู้อื่นด้วยในระดับหนึ่งนะคะ มาถึงประเด็นที่สองกันบ้างเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเหตุกราดยิง พี่เพชรเอาใหม่
ได้ได้ได้
มาที่ข่าวที่สองกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเหตุที่ยิงกันสนั่นในห้างสรรพสินค้าย่านนนทบุรีก็คือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นั่นเองนะคะ ตอนนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ทุกวันนี้ขนาดเราเดินห้างเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยที่น้อยมากเลย ตั้งแต่เหตุกราดยิงหรือเหตุการที่มีการเข้าไปยิงกันในห้างสรรพสินค้าหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเนี่ยทำให้ตอนนี้คนในประเทศรู้สึกหวาดกลัวที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับละแวกพื้นที่ใกล้บ้านเราหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อวานนะคะสถานการณ์เหตุเกิดเหตุยิงสนั่นก็เกิดขึ้นอีกครั้งที่ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ย่านนนทบุรีนะคะ ซึ่งสถานการณ์เนี้ย เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเป็นเหตุยิงกันเฉยๆนะคะ ไม่ใช่กราดยิงแบบโคราชนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ย มีผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนได้แจ้งเหตุยิงกันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โดยมีรายงานว่าได้ยินเสียงปืนประมาณ สองถึงหก นัด ทำให้ผู้คนที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อของอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเกิดความแตกตื่นตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีเพื่อที่จะหาที่หลบกันยกใหญ่เลย หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบแล้วก็เข้าควบคุมสถานการณ์เนี่ยพบว่าเป็นเหตุยิงกันระหว่างสามีภรรยาเพียงเท่านั้นนะคะ โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายหนุ่ม มีอาการเกิดการหึงหวงกันเลยใช้อาวุธปืนขนาดจุดจุดสองสองหรือจุดยี่สิบสองพี่เพชร
จุดสองสอง
ใหม่นะแป๊บนึง
ได้โดยผู้ก่อเหตุ
โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชายหนุ่มเกิดอาการหึงหวงแฟนสาวก็เลยใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองมเนี่ยยิงเข้าไปที่แฟนสาวแต่ว่า เกิดยิงแล้วพลาดไม่ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะเลยเข้าไปทำการชกต่อยแฟนสาวแทนจนมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลในวันนั้นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่มีรายงานว่าได้รับ อันตรายหรือว่ามีใครที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แต่ก็สร้างความแตกตื่นไม่ใช่น้อยเลยสำหรับคนที่เดินห้างอยู่นะคะจนหลายคนเนี่ยเริ่มหวาดระแวงกับการที่เดินห้างสรรพสินค้าแล้วความปลอดภัยของชีวิตเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนยังไงก็ฝากให้หลายๆคนนะคะที่ ไปห้างสรรพสินค้าหรือพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ควรจะดูแลตัวเองแล้วก็ระวังรอบข้างด้วยสถานการณ์นี้เนี่ย หลังจากที่เกิดขึ้นก็มีคนส่งคลิปเข้ามาด้วยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เสียงปืนดังขึ้นเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะ โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับใครที่ไปห้างสรรพสินค้านะคะก็ให้ระวังตัวด้วยระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าพื้นที่ไหนนะคะมาที่ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามเป็นข่าวบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้นั่นก็คือหนุ่มซันนี่ได้ออกมาเผยมุมมองถึงเรื่องที่ร้ายแรงกว่าไวรัสโคโรนาก็คือการบูลลี่ผู้คนกันเองนั่นเองซึ่งดาราหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์เนี่ยเขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวและความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพราะต้องโดนยกเลิกคิวไปถ่ายหนังที่ประเทศจีนหมดเลยแต่ซันนี่ก็ยังบอกว่าอย่าวิตกกันมากเกินไปครับและตอนนี้สังคมไทยเนี่ยมีคนที่หลากหลายมากขึ้นแล้วการบูลลี่คนก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วย หลังจากที่ ผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศสุ่มเสี่ยงนะคะหลายคนก็อยากจะให้กักตัวแต่ แต่หนุ่มซันนี่มองว่าการที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่ตรงกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะหลายคนก็อาจจะมองว่าการกักตัวเนี่ยเหมือนเป็นการบูลลี่เขาแล้วซึ่งหนุ่มซันนี่พูดไว้ว่าการที่คุณไปบอกเขาตีตราพูดใส่หน้าเขาว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมนั้นเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นการบูลลี่กันระดับหนึ่งเลยนะคะซึ่งเขามองว่าการกักตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นการบูลลี่แล้วใครเลือกที่จะกักตัวหรือไม่กักตัวนั้นเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาเขาเลือกได้เขาอาจจะดูเหมือนว่า ประประประเมินสถานการณ์ตัวเองได้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มซันนี่พูดออกไปเนี่ยก็มีกระแสจากชาวเน็ตเนี่ยโต้กลับมาเป็นอย่างมากเลยถึงเรื่องนี้ โดยหลายคนมองว่าอยากให้แยกแยะให้ได้ก่อนว่าการบูลลี่คืออะไร รับผิดชอบต่อสังคมคืออะไรนะคะ หลายคนคนที่เป็นคนเอเชียเนี่ยโดนฝรั่งตีตราพูดใส่หน้าว่าเป็นคนเชื้อโรค อันนี้คือการบูลลี่ แต่คำว่ารับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยคืออยากจะให้ดูแลตัวเองกักตัวเองไว้ สิบสี่ วัน เพื่อที่ผู้อื่นจะไม่ติดเชื้อต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนั่นเอง แต่ว่ายังไงก็อยากจะฝากให้หลายๆคนนะคะ ที่กลับจากประเทศสุ่มเสี่ยงเนี่ยควรจะกักตัวไว้อย่างน้อย สิบสี่ วัน เพื่อเป็นการที่เราได้ประเมินตัวเองด้วย แล้วก็จะได้ไม่เป็นการแพร่เชื้อให้กับใครหลายๆคนที่อยู่ในสังคมต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ควรเฝ้าระวังอีกหนึ่งเรื่อง สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ จาม ดอท คอม นั่นเอง หรือช่องทางอื่นๆ นั่นก็คือ Facebook YouTube Instagram และ Twitter ก็สามารถดูได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ